ผู้ว่าที่เอิ้นบีภาคกลางมันใส่เอิ้นดีขยันบ่ขมใส่เบิดเลย ฮอดขวด สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ นี่เลิกงานมาไปซื้อเนื้อมา ซื้อเนื้อมา100 บาทมาสิมาลาบ มาสิมาก้อยนั่นล่ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยครับขั้นตอนแรกเราก็สิมาทำการซอยเนื้อก่อน เนี่ยมันเป็นเส้นมาทางนี้เราต้องซอยไปทางนี้นะครับ นี่พี่น้องเห็นลายเนื้อบ่ มันมาทางนี้เราสิซอยตัดทางนี้ แล้วเราจึงสิทำการแบบฟักเอานะครับ บ่มีแขวไว้ว่าแต่ไปว่าแค่สิฟักเอาดอก ระหว่างที่เราซอยเนื้อไปเราก็ฟังเพลงไปนำเบาๆ ผลงานเพลงใหม่ผู้ว่าเคนะครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เกือบแล้วนะครับทางช่องมั่งมีมิวสิก
เกือบแล้วนอ
ฝากพี่น้องไว้เป็นกำลังใจผู้บ่าวเคนะเด้อ
เกือบได้กินลูกปืน เกือบได้นอนบ่ฟื้นเพราะไปลงมากเมียเขา
ซอยเป็นครูพุ่นเด้ บ่ธรรมดาเด้ คันเว้าว่าเพชรอนันต์สิเฮ็ดลงมือเข้าครัวนี่ว่าแต่ไป
เจ็บงำบ่ปา อกหักแล้วหนอตัวเรา
โดดฮอดเขียง
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเพิ่นมีผัวแล้วน้องนาง
ซีนข่อย ซอยมาฟักครับ
จีบมาตั้งดน จนเธอเริ่มโอนใจมา แต่แล้วการดาผัวเธอเผยตัวจังจัง
ฝากกับพ่อซ้ำหนึ่งนะพี่น้อง
เดินเข้ามาหา
พอแล้วครับ
บอกว่าลูกหิวนมแล้วนะ
มีแขวยำอยู่ดอกนี่ เราได้ฟักเนื้อแล้วนะครับ
สำถูกกันทุกคน
เราสิมาทำการซ่อมหอยโอ้
ดัง เมียเขา
ซอยหอมครับ
เฮ็ดใจเฮาเพ
อย่างแรกก็สิซอย
เกือบได้นอนหงายหน้า
ใบมะกรูดก่อน
ยิงแขวใส่น้ำบักพร้าว ผัวน้องเป็นนักเลงเก่า
มีดก็บ่อยากเข้าเนาะ
พึ่งผลคดีอาญา แม่นสิหักซ้ำได้เล่นกับความตายไอ้นี่ขอลา
หลายปวด
บาปบ่ขี้สร้างสูบยาแต่ลูกปืนต่างหากที่กลัว มีผัวยังหาตัวต้ม มีผัวยังหาตัวต้มวานคารมตัวต้มไปทั่วให้เศร้าสายาไปหาเมามัวตัวอายแม่นผู้เดียว
อุ้ย ใส่จานไว้ครับ แล้วก็ผักชีจีนผักชี
ถ้าอยากเที่ยวให้เจ้าเลี้ยวมองทางผัวมาข้างหลังเจ้าสิลบบ่ทัน
บ้านผู้บ่าวที่เอิ้นผักชีจีนนี่
ส่วนไอ้นี่เข็ดเราเมียชาวบ้านจบแล้วเรื่องเมียเขาเข็ดแล้วเฮาเมียเขาผู้นี้ผัวเจ้ามีกายามาตัวตกกลับเมื่อเอานมให้ลูกกินสา กลับเมื่อเอานม
เสียงจีนๆบ่แม่นเสียงจิ้งหรีดเด้พี่น้อง
ให้ลู
ที่หม้อหุงข้าวผู้บ่าวเคครับ
กกินสา
นี่ หน่อยหนึ่ง แล้วก็มันเป็นสีสัน แล้วก็เกลือนะครับ การเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเนี่ยเราสิบ่ใส่น้ำปลานะครับใส่เกลือ เพราะว่าที่เอิ้นบีภาคกลางก็เอิ้นบีคันย้านบ่ขมใส่เบิดเลย ตามด้วยแป้งนัวกุด ตำ สง
เกือบได้นอนหงายหน้า
บักพริก
ยิงแขวใส่น้ำมะพร้าว
พริกผงมักเผ็ดก็ใส่ได้หลาย แต่บ่มักเผ็ดก็บ่ใส่
ผัวน้องเป็นนักเลงเก่า พึ่งผล
ข้าวคั่วใส่เข้าไป
คดีอาญา
ใส่เข้าไป
แม่นสิหักซ้ำได้เล่นกับความตายไอ้พอลา
ครับ เฮ็ดกับข้าวของบ่าวเค การเฮ็ดก้อยของบ่าวเคนี่บ่คือหมู่ ว่าซะไปคั้นมัน
บาปบ่ที่สร้างสูบยาแต่ลูกปืนต่างหากที่กลัว
ก้อยแห้งๆนะ คนออกจากหม้อ
มีผัวยังหาตัวตม
เฮ้ยว่ามันลาบเหนียวพี่น้อง
มีผัวยังหาตัวต้มวานคารมตัวต้มไปทั่วไอ้เศร้าสายาไปหาเว้ามัว
หอมข้าวคั่วห่วยๆหอมที่เราใส่
ตัวอายแม่นผู้เดียว
ใส่ลงไปเลยครับ
ถ้าอยากเกี่ยวให้เจ้าเลี้ยวมองทางผัวมาข้างหลังเจ้าสิลบบ่ทันส่วนไอ้นี่เก็บเราเมียชาวบ้านจบแล้วเรื่องเมียเขาเข็ดแล้วเฮาเมียเขาผู้นี้ผัวเจ้ามีกายมาตัวโตกลับเมื่อเอานมให้ลูกกินสา
คั่นใหม่อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยอย่าว่า แซ่บฮอดพี่หลอด
กลับเมื่อเอานม ให้ลูกกินสา
เรียบร้อย เลยเอาอย่าใส่มือเลยนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องแซ่บครับ มาเด้อครับกินข้าวกับก้อยเด้อก้อยค่ำเนี่ย ซิม แซ่บฮอดพี่หลอด